ดูดไขมันของ BodyTite เนี่ยสังเกตนะครับ ถ้าใครเคยไป survey ราคาการดูดไขมัน หรืออาจจะลองไปปรึกษาหลาย ๆ คลินิก จะพบว่าการดูดด้วย BodyTite จะดูแพงกว่าการดูดด้วยวิธีอื่น ๆ สาเหตุสำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว Handpiece หรือหูดูดของ BodyTite เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเป็นหัวดูดอย่างเดียว แต่มันเป็นอุปกรณ์ที่ให้พลังงาน Radio Frequency Wave เพื่อทำให้เกิดการกระชับผิวละลายไขมันนะครับ มันมาเป็นแบบ สอง หัว อันหนึ่งว่าเข้าไปในใต้ผิว อีกอันหนึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่วัดอุณหภูมินะครับ ดังนั้นเมื่อใช้ไปได้สักประมาณถึงจุดหนึ่ง เซ็นเซอร์ก็จะดูเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนสำคัญของ BodyTite เราจำเป็นต้องทราบอุณหภูมิที่ทำงานอยู่ เราต้องทราบพลังงานที่ให้ไปว่าไปทั้งหมดกี่วัตต์ ให้ไปทั้งหมดกี่จูลส์แล้วเพื่อความปลอดภัย เพราะการปลอดภัยและการป้องกันการไหม้คือหัวใจของ BodyTite ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้ผมยังคงใช้มันอยู่ เพราะว่ามัน safe มากเมื่อเทียบกับการให้พลังงานความร้อนกับผิวของเราด้วยวิธีอื่นๆ ซึ่งเราไม่มีทางทราบว่าร้อนมากเกินไปจนจะไหม้หรือร้อนน้อยเกินไปจนไม่ได้ผลดังนั้นตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันค่อนข้างบอบบาง แล้วก็หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง ก็เป็นเรื่องที่บริษัทต้อง supply หัวให้ทุกวันนะครับสำหรับการที่เราต้องทำอยู่เรื่อยๆการที่เปลี่ยนหัวเปลี่ยนใหม่นี่แหละเนี่ยคือหัวใจสำคัญ ในการทำให้การทำ BodyTite มีราคาสูง แต่ก็แลกมากับความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น ความสะอาดที่มากขึ้นเพราะใช้แล้วทิ้งนะครับดังนั้นก็เป็นข้อได้เปรียบ แล้วก็อาจจะเป็นข้อเสียเปรียบตรงที่ราคาอาจจะสูงกว่า แต่ก็อยากอธิบายให้เข้าใจนะครับว่าเป็นเพราะอะไร